วันนี้ วันที่สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาติดตาม การปลูกทุเรียน วันนี้มี มีทุเรียน มูซันคิงสามต้น และหลงลับแลหนึ่งต้น โดย ได้เพาะเพาะเมล็ดโดยแช่น้ำไว้สามวัน แล้วมาปัก เมื่อรากเริ่มออกก็มาปักไว้ในถุงดำโดยใช้แกบดำ พอครบเวลาหนึ่งเดือน ก็เอายอด ทุเรียนดี ยอดที่ใบเพสลาดแล้วใบอยู่ระหว่างเขียวเข้มหรือการสะสมอาหารมาเสียบยอด โดยเสียบยอดอีกหนึ่งเดือน และมา บำรุงอีกหนึ่งเดือน รวมเป็นสามเดือนมาลงปลูก ต้นนี้ สีต้นนี้ได้ปลูก ครบหนึ่งเดือนรวมเป็นอายุต้นสี่เดือน อันนี้แต่เราที่ว่าต้องคุมเพราะ รากเขายังน้อย ตอนนี้รากเขาน่าจะแผ่ลงดินแล้ว เริ่มเริ่ม แตก แตกยอด แตกยอดแล้ว อันนี้เมื่อครบเดือนแล้วก็เอาออก ต้นนี้ก็มูซันคิง อายุได้สี่เดือน นับตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ด ที่ว่าเอาหญ้าคลุม เพื่อเวลาเอ่อไม่ต้องรดน้ำบ่อยไม่ต้องรดน้ำวันเว้นวันโดยสะเอ่อ รดสามวันรดครั้งหนึ่ง แล้วก็เวลารดก็รดให้เปียก ทั่ว ตัวหญ้าที่คลุมนี้ เพื่อล่อราก ให้แตกไป ต้นนี้ก็มูซันคิง กำลังแตกยอด ต้นนี้ หลงลับแล ก็กำลังแตกยอดเช่นกัน ต้นนี้ต้นแม่ต้นมูซานคิง อายุลงปลูกได้สามเดือนเมื่อลงปลูกก็เอามาเสียบยอดเลย โดยยอดที่มาเสียบ ต้องเป็นยอดที่ใบเพสลาดแล้วหรืออยู่ในใบเพสลาดก็ได้และอยู่ในช่วงสะสมอาหารใบเขียวเข้มก็ได้ แต่ถ้าใบอ่อนๆอย่างนี้ ก็ จะเสียบยอดไม่ติด นี่รอย รอยตำแหน่งรอย ที่ตัดไปเสียบยอด ต้นนี้ ต้นต้นแม่หลงลับแล ที่ ตำแหน่งรอย ตัดไป เสียบยอด ที่นี่ปกติเดิมเป็นสวน สวนกระท่อม ปลูกไว้สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าต้น และพวกไม้ผลนี่ก็มีห้าสิบต้น บริเวณนี้ ดินเป็นกรด เลยต้องใส่แกลบดำไปสองครั้ง และต้องตัดให้แตกใหม่ โซนนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดินเป็นกรด ก็ จะจะต้อง ใส่ แกลบดำ ให้ช่วย นี่ลักษณะการดินเป็นกรดใบจะลายอย่างนี้ เดี๋ยวจะต้องมาตัดตัดทิ้ง ตัดตอใหม่ให้ให้แตกใหม่ นี่คือต้นทุเรียนที่เพาะไว้ อายุได้ สี่เดือนแล้วเป็นซื้อเมล็ด มาจากใน Google เป็น เม็ดทุเรียนบ้าน ลงมาเพาะ อันนี้ รอยเอ่อเสียบยอดไอ้ ต้นหมอนทอง หมอนทองเป็นเป็นเป็นต้นที่เอ่อ เสียบติดยาก อ่อนแอ ตอนนี้รอให้เพื่อนส่ง ยอด หลงลับแลมาให้ เพื่อ มาเสียบยอด ต้นนี้ เหมาะสำหรับในการเสียบยอดแล้ว วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าท่านได้รับชมแล้วถ้าชอบก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ